อาหารของเฮามื้อนี้ก็แม่นลาบเป็ดจ้าพี่น้อง มาจ้ามากินนำนาง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์นี่แล้วจ้ามื้อนี้นางก็ได้อาหารแซ่บๆสู่พี่น้องกินคือเก่าลาบเป็ดจ้าเป็ดตัวเก่านั่นล่ะเป็ดตัวซื้อมาแต่โดนๆแต่ปีใหม่พุ่นน่ะจ้ะบ่ทันได้เบิดรอบนี้ล่ะเบิดรอบสุดท้ายแล้วจ้าพุ่นน่ะจ้ะพี่น้องเบิ่งดูเป็นตาแซ่บบ่จ้าลาบเป็ดยั่วๆจ้า ผักเข้ากับมาหลายจ้ะมื้อนี้ผักหลายคันยามหลายก็หลายอีหลีจ้ะพี่น้องห้วย นางลืมผักกระเดาเดี๋ยวนางไปเอาผักกระเดาก่อนนะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะได้มาแล้วผักกระเดาเฮา ผักกระเดาเอาออกมาแล้วก็นางก็เอาใส่ไมโครเวฟจ้ะสองนาที นี่จ้า ผักกระเดากินกับลาบนกเขา เฮาบ่มีลาบนกเขาเฮากินกับลาบเป็ดนี่แหละจ้ะ พี่น้องเบิ่งอันนี้ด้วยจ้ะ เบิ่งอันน้ำร้อนที่เปิดฝาเปิดฝาแล้วมันอายทุยขึ้นมาใส่แขนนางพี่น้องเบิ่งดู ป๊าดนางว่าน้ำมันคือมีฤทธิ์มีเดชแท้เบิ่ง นางเจ็บแขนแล้วทำสิไห้โอ้ยพี่น้อง นะ เจ็บเจ็บ โอ้ยบ่ดีเลย คุณอาจารย์พาเข้ากับเบ้าบ้านได้เบิดเทีย ผักกาดขาว มักกะเจี๊ยบบักพริกบักเขือ หอมป้อมผักสะระแหน่ผักชีลาว แล้วก็บักพริกหวานเฮานี่จ้ะมาจากพี่น้องมากินน้ำนางค่ะนี่ พุ่นน่ะอุ้ยเป็นตาแซ่บใส่ข้าวคั่วข้าวคั่วอัน คั่วใหม่ๆเนาะมันหลายอันว่าล่ะมันเต็มขวดน่ะพี่น้องเทลงคือโอ้ยลวงโจกลงแล้วบัดนี้ ส่งข้าวคั่วหลายแต่ว่าก็แซ่บคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บแบบพี่น้อง มาเด้อจ้ะผู้ใดบ่ได้กินข้าวกินน้ำ มากินข้าวกับนางเอก หยาบโพดหยาบโพ อืม บักพริกหรือว่าเผ็ดดิพี่น้อง อืม คำนี้ให้พี่น้องจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บๆจ้ะ อันผักมารอบนี้ ผักชีกับสะระแหน่งามงามพี่น้อง แต่ว่าหอมป้อมบ่ปานใดรอบเนี่ย เลือกกินจ้ะยามหลาย ยามหลายๆนี่เลือกกินเลยผัก อืม อืม ผักชีงามๆที่ออมห้วยไข่เนาะพี่น้องเนาะ ไปมื้อนั้นน่ะพี่น้องกลับขึ้นมาพุ่นเด้อ นางว่าประมาณสองทุ่มครึ่งเนาะบ่แม่นเด้อค่ะสามทุ่ม สามทุ่มมาฮอดบ้านแล้วพ่อใหญ่ก็เก็บของห้วย อยู่บ้านนางจับเวลาเบิ่งเจ็ดนาทีนะ แล้วแต่งเสื้อผ้านางแต่งเฮากิน รีบปื๊บปั๊บไปเลย โอ้ย มันจะเร่งจะรีบตะเฝ้า แซ่บจ้ะพี่น้อง หาลาบหยังมาสู่พี่น้องกินกับผักกระเดาอีกเนาะเนี่ย ก้อยตับหวานบ้างพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ อิ่มค่ะพี่น้อง ให้เอาใส่เอาอิ่มแล้วนั่ง เรียนหน่อยๆเดี๋ยวไปห่อไปโรงเรียน สำหรับคลิปนี้นั่งกับ พาพี่น้องมากินลาบเป็ดเนี่ยจ้ะ ฝากพี่น้องคือเก่าแล้วจ้ะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องนางเอกฟินแลนด์บ้านใดที่นางบ้านได้ไปเยี่ยมไปหาอย่าฝากน้อยอกน้อยใจ จะคอยไปคอยหาคือเก่าละจ้ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า